พี่น้องทั้งหลายครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืออย่างนี้ มีสื่อของ เอ็น ซี บี ซี สหรัฐอเมริกา ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนโยบายประชานิยม เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ ไอ้นโยบายประชานิยมเนี่ย มีแต่คน ชื่นชอบนิยม เพราะมีผลประโยชน์ พอไม่มีผลประโยชน์ นายคนนั้นนั่งอยู่ดูไบบอกว่ามันเป็นนโยบายปัญญาอ่อน พอกลับมาแล้วก็สนับสนุนให้ลูก ทำนโยบายประชานิยม วันนี้ มีข่าวว่าเงินคงคลัง หายจากระบบไปสี่แสนล้าน ผมไม่ทราบเหมือนกันเป็นข่าวลือข่าวจริงอะไรยังไง เพราะข่าวนี้ปรากฏใน สื่อสาร ทางด้านโซเชียลครับ ถ้าเรา อนาคตต่อไปจะเป็นแบบ จะเป็นแบบเดียวกับเวเนซุเอลาเนี่ย ระทึกครับ ระทึกครับ เพราะหนี้สินมากมาย เป็นอันดับห้าของโลก เงินคงคลังหมด ต้องไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ อีก มันจะมาตะเภาเดียวกับศรีลังกา ตะเภาเดียวกันเลยครับเพราะรัฐบาลเนี่ย ของ ประธานาธิบดีชาเวสเนี่ย หวังแต่จะสร้างคะแนนนิยม สร้างบ้านให้ประชาชนเหมือนกับไทยเดะเลย ลดราคาสินค้าเอาใจประชาชนนู่นนี่นั่นแจกเงินให้ประชาชน นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน ในเวเนซุเอลา หรือในประเทศอาร์เจนตินาเหมือนกัน ในลาตินอเมริกันทั้งหลายบราซงบราซิลเหมือนกันทั้งนั้น พี่น้องทั้งหลายครับ เงินคงคลังเริ่มจะจะหายแล้วนะครับ นะ ไม่รู้ใครควักออกไป คือเงินคงคลังเนี่ย มันมีอยู่ประมาณแปดล้านล้าน แปดล้านล้านเนี่ย มันเป็นเงินสำหรับไว้เป็นทุนสำรองระหว่างประเทศ อย่างที่เรารู้กันอยู่ มีไว้ เพื่อเป็นทุนสำรองเงินตราทรัพย์สินในสกุลเงินตราต่างประเทศ รวมถึงทองคำด้วย และธนาคารกลางคือแบงก์ชาติถือครองและบริหารจัดการอยู่ เอาไว้หนุนในการที่จะพิมพ์เงินหรือพิมพ์ธนบัตร และเพื่อเป็นหลักประกันในการสร้าง เสถียรภาพ ทางด้านการเงินให้ต่างประเทศเขาได้รับรู้รับฟังว่าประเทศไทยมีความเชื่อมั่น ที่จะมีนักลงทุนมาลงทุนกันได้ ผมบ่นไว้เท่านี้ ทีนี้ที่จะบ่นต่อไป จะบอกต่อไป ก็คือเรื่องของพลังงานที่ผมขึ้นหัวไว้อย่างนี้ ปล้นทะลุปั๊ม ราคาพลังงาน แก๊สเอ่ยน้ำมันเอ่ยแพงระยำ ช่างทำได้ ในประเทศไทย มันมีเยอะครับพลังงานผลประโยชน์ทั้งนั้น เกาะกูดเห็นไหม ใต้ทะเลเกาะกูดผลประโยชน์พลังงานยี่สิบล้านล้าน ยี่สิบล้านล้าน ที่มีข่าวว่าเราจะไปแบ่งให้เขาอะ จะไปแบ่งให้เขาอะ เผลอไม่ได้เวลานี้ เผลอไม่ได้ก็แล้วกัน นะ ผมเองผมไม่เชื่อครับ ว่า ผืนแผ่นดินเกาะกูดและพอพื้นน้ำจะปลอดภัย เพราะกัมพูชามันสร้างกำแพง กั้นมาล้ำพรมแดนไทยแล้ว พี่น้องทั้งหลายครับ การทำ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ สมัยคุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซน หรือสมเด็จทักษิณ เดโช สมเด็จทักษิณ เดโชชิน เขาก็ เคยรับราชการอยู่ที่นั่น เป็นประธานฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาลสมเด็จฮุนเซน ในยุคที่ประเทศไทยมีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี พอมีข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนตั้ง แต่งตั้ง ให้ทักษิณ เป็นประธานฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาลพนมเปญ นายกอภิสิทธิ์เรียกทูต เรียกเอกอัครราชทูตประจำกรุงพนมเปญกลับบ้านเลยกลับไทยเลย ตัดสัมพันธไมตรีเลย ต้องทำอย่างนี้ถามว่าทำไม เพราะไทยกับกัมพูชาเนี่ย มันมีกฎหมายสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน ทักษิณเป็นผู้ร้ายข้ามแดนหนีไป กัมพูชาจะต้องจับตัวและส่งตัวกลับ ไม่ใช่มาแต่งตั้งให้เป็น ประธานที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจ ปูนบำเหน็จบำนาญ ปูนลาภปูนยศเป็นสมเด็จ เป็นสมเด็จทักษิณเดโชชิน ปรากฏว่าเรื่องนี้เรียกทูตกลับ สมเด็จทักษิณคุณทักษิณลาออกเลยแล้วก็เพ่นไปดูไบ เพื่อไม่ให้เกิดความระหองระแหงระหว่างชายแดนสองประเทศ ทีนี้ไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ย มันมาจาก เขตแดน ทางทะเลบริเวณเกาะกูดที่จังหวัดตราด ที่ประเทศเขมรเนี่ยประกาศในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทำให้เกิดปัญหาเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปทับซ้อน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งไม่อาจ ที่จะหลีกเลี่ยง ที่จะไม่กล่าวถึงทักษิณได้ เหมือนกับที่เขาจะซักฟอกทักษิณแล้วไม่ให้พูดเรื่องทักษิณ เขาก็เกี่ยวข้อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้วไม่ให้พูดได้ยังไง ทำในนามรัฐบาลไทยรักไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และ ทักษิณเอ่ยก็เคยไปเปิดประเด็นในงานวิสัยทัศน์ ของ Nation ที วี Dinner Talk เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเมื่อปีที่แล้ว ก่อนที่จะมีรัฐบาลของแพทองธาร แล้วแพทองธารก็เอาเรื่องที่ทักษิณไปแถลงนโยบาย เอามา แถลงนโยบายในสภา นั่นมันคืออะไร มันคืออะไรคือพ่อกำกับใช่ไหม พ่อกำกับใช่ไหม ฉะนั้นเรื่องแรงงานในประเทศไทยเรื่องพลังงานในประเทศไทยเนี่ย มีคนเอาเรื่องของดร.ณรงค์โชควัฒนาออกไปเผยแพร่เยอะผมต้องขอบคุณ นะที่ให้พวกผมตาสว่างมากขึ้น คือเรื่องพลังงานในประเทศไทยเนี่ย พูดกันตรงๆนะ เป็นการปล้นประเทศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือปล้นโดยปิดหูปิดตาประชาชน ปล้นโดยปิดหูปิดตาประชาชนกว่าหกสิบกว่าล้านคน แล้วคนปล้นมีอิทธิพลสูงมาก สามารถซื้อสื่อได้หมดไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีหนังสือพิมพ์โทรทัศน์สื่อเกือบหมดทั้งโซเชียลโซเชียลแม่งจ่ายซื้อหมดไม่ให้กระโตกกระตาก นอกจากคนปล้นกลุ่มนี้แล้วยังซื้อพรรคการเมือง เพื่อให้เป็นพวกของเขาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการพลเรือน เรียกว่าเขามีอิทธิพลมากมายก่ายกอง เพื่อจะทำการปล้นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการเอามือปิดแผ่นฟ้าครับ เพราะเรื่องของพลังงานที่บอกว่าประเทศไทยมีน้ำมันน้อยเนี่ย มีก๊าซธรรมชาติน้อยเนี่ย มันไม่สามารถจะไปหลอกคนทั้งโลกได้หรอกครับ ทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วว่า พวกมันทั้งหลายเนี่ยหลอกได้แต่คนไทย ฉะนั้นในความรู้สึกนี่คือการปล้น ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด คือร่วมมือกับต่างชาติไง ร่วมมือกับต่างชาติมาปล้นประเทศของตัวเองคิดว่าเป็นการปล้น ปล้นกันเป็นแสนแสนล้าน ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในสมัยนี้ ฉะนั้น มีการหลอกกันอย่างที่ผมบอก บอกว่าประเทศไทยมีน้ำมันน้อยก๊าซธรรมชาติน้อย จึงต้องคิด ค่าสัมปทานน้อยๆ ถ้าคิดแพง คนจะไม่มาสัมปทานเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น เพราะความจริงบ้านเรามีน้ำมันเยอะทั่วโลกเขาก็รู้เรามีน้ำมันเยอะ ปิดบังได้แต่คนไทย แต่ปิดคนทั้งโลกไม่ได้ ไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถปิดได้ตลอดไป วันหนึ่งความจริงจะต้องออกมาปรากฏ ว่าไอ้พวกคนเหล่านี้ มันเป็นพวกที่ร่วมกระบวนการปล้นชาติ จะต้องเอาให้ติดคุกให้ได้ มันเริ่มปล้นตั้งแต่ปีสี่สี่ไง อ้างว่าแปรรูปพลังงานพี่น้องประชาชนจะได้กินดีอยู่ดีเพราะพลังงานจะมีราคาถูก ราคาถูกพ่อมึงสิดูสินะแปรรูป แล้วไม่เอามาคืนประชาชน พลังงานในบ้านเราเนี่ยพี่น้องทั้งหลายครับ เขาบอกว่ามีมากกว่าสี่ร้อยหลุม มีหลุมน้ำมันเอ่ยมีแก๊สในเก่าอ่าวไทยเอ่ย วันนี้ท่อก๊าซในทะเลเนี่ยหลายพันกิโลเมตรนะครับ มีการต่อท่อเต็มไปหมด เรียกว่าเรามีท่อก๊าซธรรมชาติ มากมายก่ายกองจนกระทั่งเรือที่เข้ามาในอ่าวไทยเนี่ย ต้องมาขอแผนที่เดินเรือ เพื่อจะได้ไม่ไปชนท่อก๊าซ นี่คือความจริง ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ไหนลองเถียงมา มีการบอกว่าประเทศไทยมีก๊าซน้อยมาก นี่คือการหลอกลวงประชาชน บอกมีเล็กๆมีบ่อเล็กๆแต่ต้องบอกว่าวันนี้เราทำโรงแยกก๊าซ โรงเดียวก็เต็ม ต้องสร้างโรงที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดแต่สุดท้ายเป็นไง ก๊าซก็ยังไม่มีที่เก็บ เลยต้องเผาทิ้งไงมันมีเยอะจนต้องเผาทิ้งในทะเล ต้องรู้ว่าถ้าหากไม่เผาก๊าซทิ้งปล่อยให้ก๊าซมันรั่วออกมา แล้วก๊าซมันไปผสมกับออกซิเจน ในสัดส่วนที่เหมาะสมแต่ถ้ามีประกายไฟพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดระเบิด ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย ในหลุมน้ำมันทุกแห่งทุกแห่งทุกแห่ง วันนี้ก็เลยต้องเผาแก๊สทิ้งในอ่าวไทย นี่แสดงว่าหลังจากมีโรงแยกก๊าซที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ย ก๊าซยังเหลือแล้วก็มาบอกประเทศไทยขาดแคลนก๊าซได้ยังไง หลุมเจาะน้ำมันในซาอุดิอาระเบีย เขายังไม่มีการเผาเลย ไม่ยังมีการมันยังไม่มีไม่มีการเผาก๊าซเลยแต่ถ้ามาดูในอ่าวไทยปรากฏว่ามีการเผา เผากันทุกวัน ถามว่าแสดงว่าประเทศไทยมีก๊าซมากหรือน้อยลองคิดดูสิ ถ้ามีน้อยจะเผาทำไม มีมากก็เลยเผาทิ้ง คือมากจนต้องเผาไง แล้วยังมาโกหกว่าเรามีก๊าซน้อยต้องนำเข้าจากพม่าต้องนำเข้าจากต่างประเทศต้องไปซื้อ เอ็น จี วี ซึ่งต้องขนมาในอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาอุตส่าห์ไปซื้อมาจากต่างประเทศ เพื่อจะมาขายคนไทยแพงๆนี่คือแผนการ แผนการที่ตอแหลและหลอกประชาชน คือมันเป็นการหลอกลวงไม่เป็นความจริง มันไม่เป็นความจริงถ้าไม่จริง ก็ประกาศมาสิบอกมาสิ เงียบกริบกันหมดกลุ่มทุนทั้งหลายเงียบกริบกันหมด พี่น้องทั้งหลายต้องรู้นะครับว่าบ่อก๊าซทุกบ่อเนี่ยมีน้ำมัน น้ำมันทุกบ่อเนี่ยมีก๊าซ เพราะมันเกิดร่วมกัน ฉะนั้นไม่ต้องโกหกทั่วโลกเนี่ยเขารู้กันดี ว่าในอ่าวไทยไม่ได้มีแค่ก๊าซมีทั้งน้ำมันด้วย คือถ้าคุณเจาะไปแค่ตื้นๆก็ไปเจอก๊าซ ถ้าเจาะลงไปลึกๆกว่านั้นก็จะเจอน้ำมัน เจาะลึกลงไปอีกก็เจอน้ำ เพราะพวกนี้มันอยู่ร่วมกัน คือน้ำมันจะอยู่ข้างล่างสุด ชั้นต่อมาก็คือน้ำมัน และก๊าซมันอยู่บนสุดเพราะมันเบาตัว แล้วคุณจะมาโกหกว่าในอ่าวไทยมีแต่ก๊าซอย่างเดียว โกหกอย่างนี้ได้ยังไง คนที่บอกว่าในอ่าวไทยมีก๊าซอย่างเดียว นะออกมา ออกมายืนยันหน่อยสิ ว่าก๊าซ มีอย่างเดียวไม่มีน้ำมัน นี่เป็นเรื่องที่เราถูกหลอกมานานแล้วฉะนั้นเลิกหลอกกัน เลิกหลอกกันในอ่าวไทยมีทั้งก๊าซมีน้ำมัน สมัยป๋าเปรมเป็นนายกพลเอกชัยเป็นนายกเห็นไหมโชติช่วงชัชวาลนั้นดีใจตอนนั้นยังไม่มีการแปรรูปพลังงาน เหมือนเมื่อตอนสี่สี่ แต่ถ้ามันไม่มีก๊าซไม่มีน้ำมันน่ะ คุณรู้ไหม บริษัทเชฟรอนของอเมริกาเนี่ยเขาขุดเจาะก๊าซขุดเจาะน้ำมันมากี่ปีแล้วรวมยี่สิบปีแล้วที่ข้างเกาะกูด เขาอยู่ตรงเกาะกูดมาเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะเราให้สัมปทานกับเขาไง ให้สัมปทานกับเขาเราแทบไม่ได้อะไรเลย นะ เราแทบไม่ได้อะไรเลย นะ แล้วน้ำมันที่มันมีเนี่ย น้ำมันที่มันมีเนี่ย เขามีการขนส่งกันทางเรือ ถามว่าขนไปไหน บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยมีเรือขนส่งน้ำมันที่วนเวียนวนเวียนอยู่ในอ่าวไทยเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยลำมันแล่นเข้าแล่นออกแล่นเข้าแล่นออกทุกวัน ส่วนไอ้ลำเล็กๆบรรทุกน้ำมันได้ประมาณสัก สามหมื่น ตัน ส่วนเรือลำใหญ่ๆนี่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตันที่บรรทุกน้ำมันได้เรือลำเล็กๆจะบรรทุกน้ำมันได้แสนกว่าบาร์เรลหรือหนึ่งบาร์เรลก็คือหนึ่งถัง ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลิตร แต่ถ้าวันหนึ่งมีเรือน้ำมันเถื่อนหลุดออกไปแค่เจ็ดลำ หมายความว่าไง หมายความว่าเราจะถูกปล้นน้ำมันออกไปประมาณหนึ่งล้านบาร์เรล ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะน้ำมันจำนวนนี้เท่ากับโรงกลั่นทั้งหมดในประเทศไทยที่กลั่นเต็มที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวัน บริเวณอ่าวไทยมีการค้าน้ำมันเถื่อนเต็มไปหมด นะเรือตั้งสี่ร้อยกว่าลำเนี่ยเข้าออกเข้าออกเข้าออกเรือลำเล็กเนี่ยบรรทุกได้ สามหมื่น ตันออกไปถ้าเจ็ดลำก็หนึ่งล้านบาร์เรล นี่คือจำนวนโรงกลั่นที่กลั่นออกมาได้ที่มีอยู่ ห้าหก โรงในประเทศเราในบ้านเรา ซึ่งความจริงแล้วคนไทยเนี่ยใช้น้ำมันวันละไม่ถึงหนึ่งล้านบาร์เรลเลย คนไทยใช้น้ำมันวันละเจ็ด เจ็ด เจ็ดแสนบาร์เรล ที่เหลือส่งออกไง ที่เหลือส่งออก แต่ข่าวลือข่าวละข่าวลวงข่าวโกหกตอแหลมันบอกว่ากลั่นจากสิงคโปร์ต้องเสียค่าระวางเรือมาในประเทศไทยนี่คือการฉ้อฉลเพื่อหลอกลวงประชาชน หากินรีดนาทาเรนกับประชาชนทำนาบนหลังคน นี่คือเรื่องจริง เราส่งน้ำมันเนี่ยเวลานี้มากกว่าการส่งออกข้าวมากกว่าการส่งออกยางพารา มันเป็นตัวเลขที่ ที่ในหลายประเทศก็รู้ว่าเรามีแหล่งน้ำมันเรามีแหล่งก๊าซซึ่งมหาศาล แต่มันโกหกประชาชนไง ทำให้ประชาชนต้องจ่ายค่าก๊าซ และจ่ายค่าน้ำมันแพง บ้านเมืองมันถึงเจ๊งบงเพราะพวกนี้ไง พวกกลุ่มทุนพวกนักการเมืองทั้งหลายที่รวมหัวกันฉ้อฉลประชาชน เราเสียทรัพยากร เพราะทรัพยากรเหล่านี้ ถ้าให้สัมปทานไป มันก็ตกเป็นของต่างชาติ ตกเป็นของต่างประชาติเพราะให้สัมปทานไปแล้ว นะเพราะต่างชาติมันก็ถือน้ำมันเป็นของเขา อย่างเราให้สัมปทานกับบริษัทเชฟรอนที่เกาะกูด เชฟรอนมันก็ถือว่าเขาได้สัมปทานมาแล้วสัมปทานก็เป็นของเขาไม่เอาคืนไปไม่ได้ จนหมดอายุสัมปทาน ถ้าเราจะขอคืนน้ำมัน ไอ้บริษัท เชฟรอนมันก็เป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจ มันก็ส่งกองทัพมาเพื่อคุ้มครองทรัพย์สินของมัน เห็นไหมชักศึกเข้าก็เรียกอะไรชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน คือเขาไม่ใช้ระบบสัมปทานแล้วเวลานี้ในประเทศไหนๆที่เขาฉลาด เขาไม่ใช้ระบบสัมปทานหลายคนถามเอาแล้วบุญรวีใช้ระบบอะไร เขาเปลี่ยนมาเป็นระบบ แบบปันผลผลิตกันหมดแล้ว ปันผลผลิตยังไง ปันผลผลิตก็คือว่า จะทำให้น้ำมัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของรัฐบาลไทย ฉะนั้นรัฐบาลจะขายน้ำมันราคาเท่าไหร่ก็ขายได้ เพราะมันเป็นของเรา เราจะขายน้ำมันราคาถูกให้คนไทยก็ขายได้ เพราะน้ำมันเป็นของเรา แต่ถ้าเป็นระบบสัมปทานน้ำมันจะเป็นของบริษัทที่ได้รับสัมปทานเท่านั้น ฉะนั้นน้ำมันที่ประชาชนใช้อยู่ทุกหยดเวลาเนี้ย หากไม่มีก็ต้องไปซื้อเขามาใช้ใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าระบบนี้ดีได้ยังไง นะดีได้ยังไง แต่ถ้าเป็นระบบแบ่งปัน ผลผลิตกันก็แบ่งกันของเราแปดสิบ มึงมาร่วมลงทุนมึงก็เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้แปดสิบก็ยังเป็นของไทยอยู่ นี่คือระบบแบ่งปัน ระบบแบ่งปัน นะแต่เราดันไม่ใช้ระบบนี้ มันเป็นการใช้ระบบที่เอื้อนายทุน เป็นระบบที่เอื้อนายทุนครับ ซึ่งเป็นระบบที่โง่ที่สุดในโลก เพราะระบบนี้ไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเลย แต่มันรักษาผลประโยชน์ของคนที่มาลงทุนมาขุดมาเจาะน้ำมันในขณะที่ระบบแบ่งปันผลผลิตจะให้ผลประโยชน์แก่ ประเทศไทยและประชาชนคนไทยมากกว่า ไปนั่งคิดดู ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจนะครับ ว่าทันทีที่ให้สัมปทานปิโตรเลียมไปเนี่ย กรรมสิทธิ์ในทรัพยากรปิโตรเลียมจะตกเป็นของบริษัทนั้น นะเช่นตกเป็นของบริษัทเชฟรอน เชฟรอนเขาจะเป็นเจ้าของทันทีเลย นะ ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี ที่เกาะกูด แล้วระหว่างที่ได้สัมปทานไป ไอ้ข้อมูลต่างๆหลักฐานต่างๆเป็นของบริษัทที่รับสัมปทานทั้งนั้นคือของเชฟรอนทั้งนั้น ฉะนั้นเราจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้ แม้กระทั่งคนไทยจะเข้าไปในบริเวณนั้นก็ไม่ได้ เรียกว่าถ้าเขาให้ข้อมูลมาเนี่ย เขาก็ไม่บอกความจริงกับเรา นี่คือระบบสัมปทาน มันได้ระบบสัมปทานไปไม่รู้กี่สิบปี อันนี้แหละ มันเป็นเรื่องหอมหวานสำหรับคุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซน ที่จะแบ่งผลประโยชน์กับคนละครึ่งไง แบ่งผลประโยชน์คนละครึ่งไง เพราะทรัพยากร ในทะเลในอ่าวไทยของเรานะมันเยอะทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน ฉะนั้นนอกจากระบบ สัมปทานปิโตรเลียม จะเป็นของผู้ได้รับสัมปทานแล้ว เขาก็จะขายใครก็ได้ไง อย่างเชฟรอนได้เขาขายให้อีกบริษัทหนึ่ง หรือจะขายถูก หรือขายแพงอะไรก็ได้ รัฐบาลจะได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปค่าสัมปทานเท่านั้น สมมุติว่า บริษัทสัมปทานขายน้ำมันให้บริษัทลูกเขาในราคาถูก เพื่อให้เราได้ค่าสัมปทานต่ำๆนะเพราะว่าเขาขายถูกไง เขาบอกเอาอย่างนี้ขายถูกแล้วคุณต้องเก็บสัมปทานผมต่ำๆนะ แล้วบริษัทลูกที่ซื้อน้ำมันไปขายต่อแพงๆอย่างซื้อจากเชฟรอนไปไปขายต่อแพงๆ เขาก็จะทำกำไรสูงถือว่า เป็นเรื่องที่เขาทำได้ไง เพราะเขาได้รับสัมปทานไปแล้ว แต่อีกระบบหนึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือระบบแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น กรรมสิทธิ์มันจะเป็นของ การปิโตรเลียมซึ่งเป็นของประเทศไทย สิ่งที่เขาลงทุนทั้งหมดเอามาลงทุนถ้าเป็นระบบแบ่งปันผลผลิต อุปกรณ์เอ่ยเครื่องจักรเอ่ยที่เป็น ที่จะมาทำเนี่ยมันจะเป็นของของไทยทันทีเลย ของรัฐบาลไทยทันทีซึ่งต่างจากระบบสัมปทาน ซึ่งเราจะต้องรออีกสามสิบปีให้มันหมดสัมปทานไปก่อน ถึงจะเป็นของเรา แต่ถ้าเป็นระบบแบ่งปันผลผลิต อ้าวมึงมาลงทุน อุปกรณ์เครื่องจักรเป็นของเราทันทีนะ นอกจากนั้นความที่เป็นบ่อน้ำมันของเรา เราก็สามารถจะเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ สามารถตรวจสอบท่อก๊าซได้ว่ามีเท่าไหร่ โดยการส่งคนเข้าไปอยู่ที่ท่อก๊าซไปเฝ้า สามารถจะรู้ว่าก๊าซมีเท่าไหร่น้ำมันมีเท่าไหร่ นะแล้วใช้เทคโนโลยียังไงโนว์ฮาวยังไงแต่ตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับเขาได้เลยอย่างเช่นที่ผมผมยกตัวอย่างเชฟรอนที่ข้างเกาะกูด เราเข้าไปยุ่งเขาไม่ได้เพราะเป็นระบบสัมปทานไง เป็นระบบสัมปทาน นะ เราก็เลยได้ใช้น้ำมันแพงก๊าซแพง คือถ้าบ้านเราเนี่ย ได้เงินจาก พวกปิโตรเลียมการพลังงานมากขึ้นจากระบบสัมปทาน รัฐก็สามารถที่จะนำเงินที่ได้เนี่ย นะ ถ้าไม่เอาระบบสัมปทานนะ ถ้าไม่เอาระบบสัมปทาน เราเอาระบบแบ่งปัน นะเอาระบบแบ่งปันกัน เราก็จะได้เงินเยอะ มาใช้จ่ายในโรงพยาบาล นะมาให้ทุนการศึกษาแก่เด็ก นะมาเป็นรัฐสวัสดิการ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเอ่ยขึ้นมาเนี่ย คือการปล้นคนไทยยังไงปล้นมานานหลายสิบปีแล้ว แล้วระบบนี้มันจะหายไปได้ยังไง นอกจากสัมปทานมันหมดแล้ว เราก็มาเปลี่ยนระบบใหม่ แต่ถามว่ารัฐบาลพวกนี้กล้าทำไหมเพราะเขามีผลประโยชน์ร่วมกันไม่กล้าหรอกครับ ไม่กล้า หลายคนถามว่าบุญรวีถ้าคุณมีอำนาจคุณทำไหม ผมก็ไม่ทำตามเขา ผมก็จะต้องเปลี่ยนแปลงระบบ เปลี่ยนแปลงระบบใหม่ครับ นะเป็นระบบแบ่งปันผลผลิต นะแบ่งปันผลผลิตซึ่งเราก็ยังเป็นเจ้าของอยู่ ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอ่าวไทยทั้งก๊าซทั้งน้ำมัน แบ่งปันกันคุณมาลงทุนทำนู่นทำนี่เอาเป็นของรัฐเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติ นะคุณเอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเข้าไปควบคุมทั้งหมดเราเข้าไปดูทั้งหมดว่าเฮ้ยผลิตได้เท่าไหร่อะไรได้อะไรนะคุณเอาเครื่องจักรมามันเป็นของไทยหมดคุณเอามาลงก็เป็นของไทยหมด นะนั่นเราจะได้เงินเยอะๆจะได้เงินเยอะเอามาพัฒนาประเทศแต่เวลานี้เราได้เงินเยอะแต่ไม่ได้เงินเข้ารัฐ นะได้เข้ารัฐนิดเดียวแต่ส่วนใหญ่อยู่กับกลุ่มทุนทั้งหมดที่มาเกาะกิน มาเกาะกิน บน ความขมขื่นของพี่น้องชาวไทย นะเหมือนกับทำนาบนหลังคนอย่างนั้นแหละครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมเอามาเล่าวันนี้ในวันพฤหัสบดีที่สิบสามมีนาคมเนี่ย เป็นความจริงให้ท่านคิด เป็นความจริงให้ท่านคิดครับ ผมเอาแต่เรื่องจริงๆมาพูดทั้งนั้นนะ เหมือนกับหลายท่านที่คอมเมนต์มา บอกว่าไปรับประทานเบต้าวัน ที่ผมโฆษณาอยู่ก็สิบกว่าปีแล้วนะ มันเป็นสารสกัดจากเบต้ากลูแคนและยืนยันได้ เพราะเป็นผลงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยดุกแคลิฟอร์เนียอะไรหลายแห่ง และนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยเอง อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ก็ไปแปลผลการวิจัยทั้งเล่มเลย นะศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายผมก็ไปซื้อมาเอามาดู นะเอามาดูผลการวิจัย แล้วท่านก็ตั้งชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเล่มนี้ เล่มนี้ หลายท่านถามผม นะผมจะไปโฆษณาตอนท้าย นะให้ท่านเห็นเพราะเบต้าวันเนี่ยมันเป็นเป็นชื่อยี่ห้อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบต้ากลูแคนเป็นชื่อสามัญ เราก็เอาเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังที่ปลอดภัยที่สุด นะแล้วผสมวิตามิน ขออนุญาตอย.มาโฆษณาก็ต้องขออนุญาตอย.นะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ฉะนั้นท่านซื้อไปแล้วเนี่ยสบายใจตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อสี่แถมหนึ่งเดี๋ยวลองฟังดูครับเดี๋ยวลองฟังปิดท้ายข่าวทะลุไมค์วันนี้ครับ สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และ คิว เท็น ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามิน คิว เท็น และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคุไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ